ธาตุรู้ ที่มีอยู่ในความว่างเปล่า แห่งจักรวาลนี้ เมื่อผัสสะกับธาตุไม่รู้ คือธาตุถูกรู้ ก็จะเกิดเจตสิกขึ้น เหมือนกับ ธาตุรู้ คือน้ำ เจตสิกคือคลื่น เมื่อน้ำกระทบ วัตถุ ที่ไม่รู้ความหมาย คือผู้ถูกรู้ เช่นไม้ ท่อนไม้หรือวัตถุต่างๆน้ำก็จะเกิดคลื่นขึ้น ดังนั้นธาตุรู้ เมื่อกระทบกับ หรือผัสสะกับ ผู้ถูกรู้ ก็จะเกิด อาการ แห่งการรับรู้ขึ้น หรือเขาเรียกว่า เจตสิก เจตสิกที่เกิดขึ้นนี้ ในทาง ปฏิจจสมุปบาทเขาเรียกว่า เมื่อเกิดการผัสสะแล้วก็จะเกิดเวทนา เวทนาก็คือเจตสิกนี่เอง เมื่อเกิดเจตสิก ของวัตถุที่ไปสัมผัสของธาตุรู้ มากมายหลายชนิด ก็จะเกิดเจตสิกหลายชนิดมากมายด้วยกัน จึงทำให้จิตนั้นหลงคือทำให้ธาตุรู้นั้นหลง ว่าเป็น เจตสิกของวัตถุชนิดใด จึงเกิดการสมมุติขึ้น หลงในเจตสิกนั้น ก็เลยธาตุรู้ก็เลยเกิดอวิชชาคือความหลง มาปกคลุมธาตุรู้ นั้น ว่าเป็นเจตสิก ในวัตถุใดสิ่งใดบ้าง เพราะฉะนั้นธาตุรู้ที่เกิดเจตสิกแล้วมีอวิชชาปกคลุมนั้น เขา จึงเรียกว่าจิต หรือตัวผู้รู้ เพราะว่ายึดมั่นถือมั่น ในการรับรู้ของ ตนเอง นะ รับรู้สิ่งใดก็ยึดมั่นว่าเรารู้เราเห็น เป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ ธาตุรู้ที่มีเจตสิกและอวิชชาจึงกลายเป็นตัวผู้รู้หรือจิต เป็นชีวิต ชีวิตหนึ่งของสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตนเราเขาขึ้น เพราะฉะนั้นจิตจึงเป็น ตัวเรา ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา จิตนี้อยู่โดดเดี่ยวไม่ได้จะต้องเข้าไป ปฏิสนธิ หรือรวมกับขันธ์ห้า เพื่อวนเวียนเกิดตายในวัฏสงสาร เมื่อจิตเข้าไปปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้า เพื่อออกไปรับรู้หรือผัสสะสิ่งต่างๆ จิตนี่เป็นนามธรรม นะ เป็นนามธรรมไม่มีตัวไม่มีตน แต่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะว่า จิตยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตน เห็นสิ่งใดผัสสะสิ่งใดก็ ยึดเอาว่าเป็นเรารู้เป็นเราเห็น นะ อยากจะให้เป็นดั่งตัวเรา ดั่งความตั้งใจของเรา เมื่อจิตเข้าไปปฏิสนธิหรือรวมกับวิญญาณขันธ์ ไปอยู่ในส่วนของ ใจ เพราะว่าใจนี่เป็นผู้รับรู้ นามธรรม วิญญาณขันธ์นี่มีการรับรู้หกเส้นทางด้วยกัน คือรับรู้ทางรูปธรรมก็มีด้านตาหูจมูกลิ้นกาย รับรู้ทางนามธรรมก็คือใจ รับรู้ด้วยมโนวิญญาณ ทีนี้เมื่อจิตเข้าไปฝังตัวอยู่ในขันธ์ห้า ก็ยึดขันธ์ห้านั่นแหละ เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา เพราะว่าจิตรับรู้ในขันธ์ห้ารับรู้ขาก็ว่าขาเรา รับรู้ว่าตาก็ว่าตาเรารับรู้ แขนก็แขนเรารับรู้ เวทนาความสุขความทุกข์ก็เราสุขเราทุกข์รับรู้สัญญา ความจำได้หมายรู้ก็เรียกว่าเราจำได้หมายรู้ จิตรับรู้สังขารความคิดความปรุงของสมองก็ว่าเราเป็นผู้คิดเราเป็นผู้ปรุง รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เรียกว่าเราเป็นผู้รับรู้ เพราะว่าจิตไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า ออกไปรับรู้ สิ่งต่างๆภายนอกหรือในขันธ์ห้านั้น พร้อมๆกับใจ พร้อมๆกับใจ การรับรู้ของขันธ์ห้า คือวิญญาณการรับรู้ของวิญญาณในขันธ์ห้า ขันธ์ทั้งห้านี่เป็นอนัตตานะคือเป็นสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เออเป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่จิตเข้ามาอาศัยอยู่ เออ ก็มาหลงขันธ์ห้านี่ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา การรับรู้ของขันธ์ห้า ก็คือรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นการรับรู้ทาง รูปธรรม รับรู้สัญญาณเฉยๆนะ ตาผัสสะรูปก็รู้ว่ารูป แต่ยังไม่รู้ว่ารูปอะไร หูผัสสะเสียง ก็รับรู้ว่าเป็นเสียงสัญญาณเสียง จมูกผัสสะกลิ่นก็รับรู้ว่าเป็นกลิ่น ลิ้นผัสสะรสก็รับรู้ว่าเป็นรส รู้รส แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไร กายผัสสะ ความร้อนอ่อนแข็งอุณหภูมิอะไรต่างๆก็รับรู้เป็นสัญญาณเฉยๆเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายผัสสะอายตนะ ภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ก็จะเกิดสัญญาณการรับรู้ขึ้น สัญญาณที่เกิดขึ้นนี่ พวกตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองนะพวกนี้ มันเป็นแค่ธาตุดินน้ำลมไฟเฉยๆตาก็เป็นดินน้ำลมไฟหูก็เป็นดินน้ำลมไฟ เมื่อผัสสะ ภายนอกก็รับรู้สัญญาณ ส่งสัญญาณการรับรู้ไปตามเซลล์ประสาทในช่องต่างๆทางตาก็โสตวิญญาณ ไอ้ทางตาก็จักษุวิญญาณทางหูก็โสตวิญญาณ ทางจมูกก็ฆาน วิญญาณทางลิ้นก็ชิวหาวิญญาณ ทางกายก็กายวิญญาณส่งสัญญาณ การรับรู้ไปตามเส้นประสาทเหล่านี้เข้าสู่หน่วยบันทึกความจำ ที่สมอง สมองก็ที่สมองที่เป็นหน่วยบันทึกความจำก็คือสัญญาขันธ์นั่นเอง สมองส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่เป็นบันทึกความจำ คือสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์นี่ก็ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองนะ อ่ามันเพียงแค่เป็นเป็นทำหน้าที่ในการจำเฉยๆสมองก็ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสเป็นสัจธรรมล้วนไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ทำหน้าที่ในการจดจำ สิ่งที่เกิดขึ้น ในอดีตมาจำได้ในปัจจุบัน พอสัญญาณส่งไปยังสมองในสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์ก็รู้ว่าสัญญาณเหล่านี้ ครั้งอดีตมันคืออะไร ก็จำได้ว่าเป็นรูปนกรูปกาเสียง รถเสียงเรือ เป็นสัญญาณความจำสัญญาความจำ ที่เป็นอนัตตานี่คือไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองแต่มันจำได้เฉยๆมันก็ตั้งขึ้นเป็นสัญญาความจำรูป นกรูปกา สัญญา ความจำเสียง รถเสียงเรือเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงอะไรตั้งขึ้น เป็นนามธรรม เมื่อสัญญาตั้งขึ้นเป็นนามธรรมแล้ว ใจทีนี้ ซึ่งมีจิตเข้ามาปฏิสนธิอยู่ด้วย ก็ออกมา รับรู้นามธรรม ด้วยมโนวิญญาณ เมื่อรับรู้แล้ว ใจ เป็นสัจธรรมล้วนๆไม่รู้ความหมายไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลสนะไม่มีอวิชชาใจนี่ เป็นสัจธรรมเพราะเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า รับรู้แล้วก็ รู้ว่าเสียง รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็ดับไป รู้ว่าเป็น รูปคนรูปสัตว์อะไรก็ดับไปส่วนใจแต่จิตสิ จิตมันไม่ใช่อนัตตาจิตเป็นอัตตาตัวตนเป็นตัวยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นเขา เป็นตัวเรา จิต นะเมื่อรับรู้สัญญาขันธ์ที่ตั้งขึ้น ก็ ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรารู้ เรารู้ เราเห็น เราเป็นนะจิตรับรู้แล้ว เกิดเจตสิกขึ้น นะเกิดอาการของจิตขึ้น เช่นรับรู้ว่าเป็น ความจำได้ว่าสิ่งที่ตาเห็นนั้นเป็น ตุ๊กแกเป็นสัญญาความจำตุ๊กแกอย่างนี้นะ จิตก็เกิดอาการหรือเจตสิกขึ้นเกิดขยะแขยงในรูปที่เกิดขึ้นนี่คือเจตสิก จิตที่มีอวิชชาก็เลยหลง หลงรูปตุ๊กแก นะ เกิดการคิดปรุงแต่ง สร้างสังขาร ความกระวนกระวายสร้างอุปทานขึ้นมา ว่าเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยงเกิดกิเลสตัณหา อุปทานยึดมั่นถือมั่น เอาไว้ เพื่อสร้างเป็นภพ เพื่อที่จะนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ต่อไป อันนี้คือจิต คือตัวเราที่มาอยู่กับ ใจนี่แหละออกไปรับรู้ด้วยกันกับใจ นะเพราะฉะนั้นการรับรู้ของใจกับจิตจึงแตกต่างกัน ในละในการรับรู้สิ่งเดียวกัน จิต กับใจติดกันอยู่ในขันธ์ห้านี่มันออกไปไหนไม่ได้ ดังนั้นท่านจึงให้แยกกายแยกจิตให้มันออกจากกันซะนี่ ระหว่างใจกับจิตเนี่ยแยกออกจากกัน นะ โดยการเดินมรรคมีองค์แปดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เดินมรรคมีองค์แปด คือสมถกรรมฐานทำให้จิตสงบ นะ ฝึกให้จิตสงบก็คือมีสตินั่นแหละ ทำให้มีสติ วิปัสสนากรรมฐานทำให้มีปัญญา นะรู้เห็นว่า อ่ากายกับจิตหรือใจกับจิตนี่มันแนบกันอยู่นะ มันรู้เห็นว่ามันการเกิดการรับรู้ที่แตกต่างกัน อืมก็เลยนำมาทำให้จิตสงบ จิตกับใจนี่สงบพอสงบแล้วก็จะรู้เห็น ว่า ใจกับจิตนี่มันคนละส่วนกันแยกกันออกมา อ่าการแยกกันออกมาก็คือการใช้สติและปัญญานี่แหละสติ มาควบคุมจิตไม่ให้หลง อืมไม่ให้หลงขันธ์ห้า ไม่ให้หลงเจตสิกคือ เมื่อจิตรับรู้ สิ่งใดที่เกิดจากการรับรู้ของ ใจ ก็ไม่ให้หลงว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา ใจก็รับรู้ในขันธ์ห้านี่แหละนะ เพราะฉะนั้น เมื่อสติ ปัญญาของเรา ได้มาอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลง อาการของจิตที่ไปรับรู้ ในขันธ์ห้า อาการที่เกิดขึ้น ก็คือเจตสิกซึ่งเป็นพวก อาการของขันธ์ห้าหรืออาการของสังโยชน์สิบอย่างเงี้ย ไม่ให้หลงอาการ สติปัญญามาอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลงอาการของสังโยชน์สิบหรือขันธ์ห้า ไล่ไป อบรมสั่งสอนสังโยชน์สิบก็มีอะไรล่ะ หลงสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาชาศีลตปรมาสนี่ ไม่หลงถ้าไม่หลงสามอันได้ก็ได้โสดาบันบุคคล ไปเรื่อยๆ จนไม่ให้หลงถึง นู่นแหละสังโยชน์ตัวที่สิบ หรือขันธ์ทั้งห้า เมื่อสติปัญญาของเราได้ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆพยายามให้พิจารณาไม่ให้จิตหลง สังโยชน์สิบขันธ์ห้าได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นจิตหรือตัวเราก็จะไม่มีอวิชชา อืม ความหลงไม่มีแยกกันออกมาไม่หลงแล้วทีนี้ ไม่หลงขันธ์ห้า การไม่หลงขันธ์ห้าเราจะสังเกตได้ว่า วิญญาณไปรับรู้สิ่งต่างๆก็คือรับรู้ในรูปธรรมและนามธรรม จิตก็ไม่หลง ไม่หลงว่าเป็นเรารู้เราเห็นเราเป็นนะ จิตก็เห็นก็สักว่าเห็นรู้ก็สักว่ารู้ ผัสสะสิ่งใดก็เพียงสักว่า คือไม่หลงปรุงแต่งนั่นเอง จิตก็จะไม่หลงปรุงแต่งก็เพียงสักว่าสักว่าเท่านั้น นะ ในที่สุด ก็ จิตนี่ก็จะเหลือแต่อาการ คือจิตก็จะว่าง ว่างจากการหลงขันธ์ห้าหรือสังโยชน์สิบหรือว่างจากทุกๆสิ่ง ว่างเปล่าเบาสบายแยกตัวออกมาจากขันธ์ห้า ก็จะมาลอยนิ่งอยู่นี่แหละจิตนี่ ลอยนิ่งว่างเปล่าอยู่ ผัสสะสิ่งใดก็สักว่าสักว่า ไม่ไปหลง ในสิ่งที่ไป รับรู้นั้น ไม่หลงปรุงแต่งเพียงแต่เกิดอาการ สักว่าขึ้นมา สักว่ารู้ สักว่าเห็นนะเพียงแต่เกิดอาการนี้จิตก็ว่างเปล่าเบาสบาย อันนี้ก็แสดงว่า ละขันธ์ห้าหรือสังโยชน์สิบได้ ก็จะได้ สำเร็จ มรรคสำเร็จผลแล้วนี่ แต่ว่า ยังไม่หมดคือจิตมัน ไม่มีอวิชชาแล้ว สติปัญญาของเราก็มาเห็นจิตนี่ มันเพียงว่างเปล่าอยู่ภายในจิตมันมีเจตสิกอยู่ นะ มันมีเจตสิกอยู่ภายในจิตสติปัญญาของเรา จะดับเจตสิก ไม่ให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าดับเจตสิกได้ก็แสดงว่าจิต จะไม่เป็นจิตอีกแล้วคือทำลายจิตแล้วจิตก็จะเหลือแต่ธาตุรู้ นะอย่างเดียว นะในขณะที่จิตว่างเปล่านี่จิตไม่มีอวิชชาแล้วจิตจึงว่างเปล่า เหลือแต่ ธาตุรู้กับเจตสิก ถ้าเราจะดับเจตสิก นะ ให้มันออกไป คือจิตรู้อะไรก็เพียงรู้อย่างเดียวไม่มีสักว่าแล้วทีนี้รู้อย่างเดียว ก็จะจิตก็จะไม่มีแล้วจิตจะแตกสลายไปแล้วก็จะเหลือแต่ธาตุรู้อย่างเดียว เพราะฉะนั้น สติปัญญาของเราพิจารณาปล่อยวาง คำว่าสักว่านี่ไปเสีย ปล่อยวางจิตทิ้งไปก็จะเหลือแต่ ความว่างเปล่าคือเหลือแต่ รู้อย่างเดียวเหลือแต่ธาตุรู้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นผู้ที่จะสำเร็จ เป็นพระอรหันต์ได้ จะต้องทำลาย อวิชชาได้หมดสิ้น นะ นอกจากทำลายอวิชชาแล้วจะต้องทำลาย ธาตุรู้กับเจตสิกไปอีกนะ เจตสิกจะถูกทำลายให้เหลือแต่ธาตุรู้ได้ธาตุรู้นั้นก็คือความว่าง ความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนั่นแหละคือธาตุรู้รู้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเรา ปล่อยวาง ธาตุรู้กับเจตสิก ก็จะเหลือแต่รู้อย่างเดียวก็คือมีแต่ความว่างเปล่าอย่างเดียว เหลือแต่รู้อย่างเดียว ก็จะ สำเร็จมรรคผลนิพพานก็คือรู้ รู้ด้วยความว่างเปล่าโดยไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย นะ นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าสำเร็จ มรรคผลนิพพานแล้ว คือไม่มีอะไรเหลือ อยู่อีกเลยเหลือแต่ความว่างเปล่า ที่ไร้ขอบเขตอ้างอิงความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขตอ้างอิงนั่นแหละคือ ธาตุรู้ ที่รู้อยู่เช่นนั้นตลอดอนันตกาล เป็นธาตุรู้ที่เกิดจากการซักฟอก ด้วยมรรคมีองค์แปดคือสติปัญญาแล้วว่าไม่ให้หลง ไม่ให้เกิดเจตสิกอีก ไม่ให้เกิดอวิชชาอีกมีแต่รู้ล้วนๆในความว่างเปล่านั้น นั่นแหละก็คือ เข้าสู่นิพพานแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ทำความเข้าใจ ในเรื่องของธาตุรู้ ในเรื่องของจิต ในเรื่องของใจ และการบรรลุมรรคผลนิพพาน นะจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่า ธาตุรู้ เดิมแท้ เมื่อไปผัสสะกับธาตุไม่รู้ ก็จะเกิดเจตสิกขึ้น เจตสิกหลายๆเจตสิกก็ทำให้เกิดอวิชชา เมื่อธาตุรู้มีเจตสิกมีอวิชชาจึงเรียกว่าจิตคือตัวผู้รู้ ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา ไป อยู่กับสิ่งใดก็เรียกสิ่งนั้นว่าเป็นเราเป็นของของเรา ไปอยู่กับขันธ์ห้าที่เป็นสัตว์เป็นมนุษย์ ก็เรียกว่า เราเป็นคนเราเป็นสัตว์เนี่ย เราเป็นมนุษย์เนี่ยยึดมั่นถือมั่นเอา ทีนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เดินมรรคมีองค์แปดคืออริยสัจสี่ เพื่อที่จะทำลายความหลงนี้นะ ทำให้เกิดสติปัญญาสติปัญญามาอบรมสั่งสอนจิต ไม่ให้หลง ว่าเป็นเรารู้เป็นตัวเราเป็นเราเป็นของของเรา เมื่อทำลายอวิชชาแล้ว อวิชชาหมดไปแล้ว ตัวเราก็ไม่มีละทีนี้ไม่มีเราไม่มีตัวเราแหละ คือไม่มีจิตแล้วจิตได้แตกสลายแล้วเหลือแต่ธาตุรู้กับเจตสิก อืมเท่านั้นเอง มาเพราะฉะนั้น ธาตุรู้ที่มีเจตสิกก็ยังไม่บริสุทธิ์เท่าที่ควร จึงสามารถทำลายเจตสิกให้สิ้นซากไปเสียนะเจตสิกก็ไม่มีความหมายเหลือแต่ธาตุรู้ล้วนๆธาตุรู้ล้วนๆก็คือความว่างเปล่าล้วนๆนั่นเองธาตุรู้ล้วนๆก็คือความว่างเปล่าที่มีอยู่ใน ความว่างเปล่าโดยไม่มีอะไร นั่นแหละก็คือ ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ล้วนๆใสสะอาดที่ถูกซักฟอกมาจาก มรรคมีองค์แปดแล้ว ก็จะไม่มีเราไม่มีตัวเราที่ไหนแล้วเหลือแต่ธาตุรู้ล้วนๆนั่นแหละท่านเรียกว่าเข้าสู่นิพพานแล้ว ขอให้พวกเราทำความเข้าใจให้ดีแล้วพิจารณาไปเรื่อยๆให้รู้ให้เห็น ให้เกิดญาณทัศนะอย่างทราบตามที่คุณตาได้กล่าวมานี้ นี่แหละเป็นเส้นทางการปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ขออวยพร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังขานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้